วันนี้นะครับนายแบบของเราเป็นตัว TOYOTA ALTIS นะครับมาจัดช่วงล่างชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อยางโช้คเบรกนะครับตรงนี้นะครับมาเริ่มต้นด้วยการจัดโช้คก่อนเลยนะครับเป็นโช้ค Monroe นะครับตัวนี้ feeling นะครับจะหนึบกว่าโช้คเดิมนะครับแต่ไม่ทิ้งความนุ่มนวลกว่าโช้คเดิมนะครับพร้อมกับตัวนะครับลูกหมากกันชัก ลูกหมากกันโคลงนะครับแล้วก็ลูกหมากปีกนกนะครับบนล่างนะครับตัวบูชต่างๆนะครับของยี่ห้อ TRW นะครับพร้อมตัวผ้าเบรกนะครับโยชินะครับและก็เจียจานอย่างดีนะครับไม่มีเสียงแน่นอนนะครับเพื่อนๆตรงนี้สบายใจได้หายห่วงเลยครับ TW Auto นะครับยินดีพร้อมจบนะครับต่อด้วยยางแบรนด์มิชลินนะครับรุ่น Primacy 4นะครับใครอยากได้เน้นนุ่มเงียบนะครับหรือวิ่งบนพรมนะครับรุ่นนี้ผมแนะนำเลยนะครับพร้อมกับเติมลมไนโตรเจนด้วยกันทั้งหมด4ล้อนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบูชปีกนกนะครับแล้วก็ตัวโช้คหน้าหลังนะครับประกอบเสร็จเรียบร้อยแบรนด์ Monroe นะครับพร้อมกับติดตั้งนะครับเรียบร้อยงานเนียนกริบนะครับที่สำคัญที่สุดนะครับเรามีการตั้งศูนย์ด้วยนะครับทุกคันนะครับสำหรับช่วงล่างนะครับแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว TOYOTA ALTIS นะครับงานเนียบแน่นอนนะครับช่วงล่างชุดใหญ่นะครับใครสนใจติดต่อได้ที่ 0957299159 TW Auto อยู่ตรงบางนานี่เอง